ลอยน้ำบังหลังนี่เลยลอยโอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเพลงเนาะตัวปอก็ันไปคนอีกแล้วพี่น้องนี่เสียงยังอ่อนแอก่อนแอกน้ำหนักขั้นห่วงพี่น้องเดี๋ยวากล้องถ่ายไม่เึงเนาะ ลงผีบมังกนไปเก็บหมวงเนาะหมุนไรค่ะพี่น้องวันนีเอามาเห็ดยังดีเนาะเห็ดบงม่เอฟซีวนนีนั่เข้ามาว่าในเห็ดสมแผ่นเห็นไหมพี่น้องสมหมวงแผ่นเนาะหมวนแผ่นเผื่อว่าั้วหมวนแผ่นคน้วหมนสมแผ่นเนาะเห็ดสมแผ่นนี้เป็นเอ้วมาในน้อหมุเลยพี่น้อง สามมื่นสามสี่มือ่นไปให้มันซุกงอมงอมก่อนมันหวานก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าไม่ใช่มีซุกใหม่ซุกเก่าเป็นไปไดเนาะที่ว่าคิดมาเลยก่อนแต่ทีไหนมันหวานเท่าที่ขันเอาข้างในมันพี่น้องพี่กินอยากมันกับในมันเข้ากับถินเนาะขันแล้เถ็่นเนื้อมันเป็นเป็นตะกาพี่น้อง น้เมทมาจ um. ับกล้องให้เพื่อนดูหนุมาลน้องเมนก็ยังนี่แม่แม่เาใหมหมอน้าเมทใ่หมอน้าเคอยคอยคุณตาลู่่ เขาก็ต้องใส่ผาแงงนะพี่น้องเวลาห้องอานห้องเองห้องหกถึงเนาะเพื่อเอาเศษอั่นออกเนาะเศษขวัญเศษอะไนั่นออกเนาะอันจเต็มเต็มตะกร้าหนึ่งดีเต็มหมอหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก e ได้เอนกันเ็วมๆคือว่าเทบมามูว่านเนาะ ใ่กระสอบเกระสอบแล้วในกะไกนะ่เนาะปลายมันสุกงอมๆซะก่อนเฟรยมากขันเผื่อมาต้มเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งผ่านตอนตอนต้มพี่น้องใส่ปลาแหงเนาะพี่น้งองจะกุดกองหงมหงมมาเลยเผื่อเวลาตุ่มเนามันเป็นสิบริสุทธิตอนเนาะ อันนี้ขาบ้านหงเลยบุ้ยปิดตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนต้มให้เนาะอ๋อหลังจากที่ว่าคัดวนะเนาะแล้วเนาะก็สิต้มใส่หม้อนอี่เนาะเวลามันสุกเจ้า,ามันพอเอา แต่ว่ามันซุกเนาะพี่น้องถ้าถ้าข้าต้มมาซุกข้าไปตากมันจะเสียออกสมๆสมสมแล้วก็สีสีเพื่อมาหวงมาหวงบุดม่วงเน่านะพี่น้องแต่ข้าต้งต้มให้มันซุกให้มันหอมๆอ,ออกสีน้ำตาลเนาะ ยังบู่ห่อนปนใดไฟยังหมูเนาะหมเนาะยังบู่เดือยเนาะค่ะมันไก่ซุกไก่เนั่ยห้าวตรงคนคนทั้งคนมันเนาะคนเรื่อยเนาะมันมาสั่นแล้วมันสีไหมหมอพี่น้องป็นสติป่วนหมอเนาะต้องคนมันเรื่อยอันยังเป็นสี สมสมีเนาะยัยงบอกน้ำตาลพช่เนาะเล็กหน่อยนีย่แบบหมอกสีน้ำตาลเลยเนาะพค่อะจะเป็นหอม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 กลิ่นแบบ เบ,บนนี่ยวโบอ่ะน้องๆหอมๆปิเปี้ยวก,กินเป็นกลิ่นสามีพ่อเด้พี่น้องว่าสามี้ามากไรได้หรวแต่แจ็คส็นเป็นตั้งี่น้องบรรยากาศทุ่ฝนสีมาเถอะวาในฝนตกแห้งล่มน้องเลยแม่ต่างมาวานึ่เรียบร้อยเลยเมน่าเช้าน่มนน้องไม่ตุมไปเหลี่ยมหมอหนึ่งเนาะแต่ว่า ล่องไปตากมือนแล้วพีว่น้องอันนี้หมอที่สวนะ้วนพอแล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งหมองตากันเนาะพีนน่น้องเนาะว่ามันมัไม่สิตากใส่ยัง <c ười> สมแผ่นมันว่ะทำสิทธิ์ไปอย่างไรเนะาะวาะร่องมันเย็นๆกันนะพี่น้อง ก็เบ่งว่าตากนี่เป็นแต่สิบเห็น์พี่น้องว่ะว่ามัจนจะเป็นหนามมีพี่นะมันเย็นเย็นพี่น้องเ่าายแต่ว่ากระจายหอนอะไรยังไปตากพี่น,น้นองเบ่งเนาะ <c oughs> อุ้มที่ว่าล่างว้เนาะง่อมแล้วเนาะพี่น้องมื่อื่นก็่ืี่ว่าขันได้มื่อื่นก็่ืี่มืนเลี้งเนาะเพาะขันไว้แล้วเ็าก็ตกเงี้ยมยลี้ยงไปตากเงี้ยมเต่าก็ได้เนาะยังอยู่ครึ่งกระสอบกับตะกร้าหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่ามันสีนื้อบโหราณมังหมองอันนี้เนาะมันสีบวคือมังป่วงอุ้มเขาเนาะแบบ เดี๋ยวไปตากันเลยพี่น้องน้องเมดปลาไปตากม่วง,งกันป่ะเฮ้ยมทกระปุ๋มทโอ้โหทุ่เฮ้ยวสันพี่น้องควางมึงเด้อลูกชายหลาข่อยไปกับะปุ๋ยเมทผุนวสัน,นอันนี้ที่เป็นซุ้มมาตากังเสานี่น้อนะพี่น้องแต่ลุ่มผัดอขอบ ุงเนาะมาันก็เลยหายบวแหงน้ำผอ่บมันโอชขึงนก็ว่าแหงสิเป็นมังมังเนาะเสียสิมาตาเฮซุ่มเามาใหม่เนาะน้องบ้า,านเรื่องโน่นตาเมุนได้มันที่ว่ามันเป็นอาซีเทียงๆเนาะพี่นนอะพื้นที่ <c oughs> ข้าจิตาามองได้แล้วนแม่มาหาจนตตากลุ่น โอหเป็นก็ขึ้นขึ้นมาเทิงพี่แม่ เนนี้เลยนะกดแล้วหลาเป็นตากล่องก็ได้อันนี้ก็ว่ากินเลยกระทาย 年龄就行了，你俩先放不顺嘴。

นน็น,น,นณะแบบนี้นนเนาะจะแลวแต่ว่าผู้ได้สีเลือกตากใส่ภาชนะเอียงเนาะแต่แม่น้องเมฆตาใส่ถุงที่ว่าเราททำความสะอาดแลี๋ยนะนะเวลามันแหง้งมันยังเข้าก็ลอกเลยคอยมาตัดเนาะบางคนก็นสิตาใส่ถาดใส่จานใส่อ่า ข้าขาวหฮาคนนะพี่นนองกระดเนาะมันค้นกับเสียโฟมแต่ต้องไปซื้อตลาดเพราะว่าช่วงนี้บ่ดด้ออกตลาดเนาะอ,อันช่งโควิดพี่น้องบ่ค่อยไป,ปเพราะบ่ได้ดไปตลาดเนดาะเเลยทาความสะอาดถุงพลาสติกเฮาก็ตากใส่เนาะขันสีหามือเด้อพี่นนองมันจังสีแหงเพราะว่าอันต้องใส่เวลาเนาะแต่ว่าสิพิดแปะก็หลายกับของมือเ้าเนี่ยิเป็น อารสชาติจังได๋ตัวนี้เนาะเพราะว่าตันี้อ่าส2มื้อม่วงๆที่เฮาเก็บมานะพี่น้องแต่ตัวนั้นสิ4มื้อแต่รสชาติก็สิหวานสมหวานอมเปรี้ยวเนาะพี่น้องเอมอนี่ได้ได้แ่นใหญ่ๆเนาะพี่น้องลองเบิ่งว่า โดยใดสิได้ผลดีกว่ากันเนาะใส่แดงนี่ได้แดงบ่มีหยังได๋ปังๆแต่ว่ามื้อเช้านี่เออด้ใส่แต่ว่าบ่เต็มบ่เต็มแผ่นเนาะเช้านี่เพราะว่าลองตากบางๆเบิงเนาะบ่ตากบางมันแห้งเลยเวลาแห้งแล้วลอกบ่ออกพี่น้อง ไปทั้งพูนลูกไปทั้งห่มพูนอ,อย่าโดดมันสิเจ็บลูกอย่าโดดสวัสดีครับกวนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเมอย่าโดดได้ลูกอันนี้มันสิเป็นมุ้งบางเนาะพี่น้อง,องลองลองเบิ่งแล้วหน่อยหนังลูกแดดเนาะ่น้วก็บสบห้าย่างเมื่อเนาะ ป้ายางมาตากอยู่พลานตหินมองเนี่ยน้องเมย์มาตากมันจ้วงว่ะค่ะเพราะว่าอยู่นี่มันซีดหายอากาศยามมีเมื่อดระเบิดมีเมื่อแล้วเบยังมันเมื่อดลูกดูสิอยู่บ้านปุ๊บปะไปน้องเมย์ย่างพี่อยู่พี่อะไรลูกไปย่างพ้าน้องย่างลูกน้องเมย์ย่างแดดแดดครับครับย่างย่างเดี๋ยวแม่ไปย่างลูกย่างมันห่อนแดดย่างผู้ผู้คุณ สำหรับคลิปนี้กันเขาฝากไปสนีก็นนะ่าพี่น้องฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามให้สะพายอุบลในเด้อพี่น้องเผื่อเป็นกำลังใจเี็ดคลิปต่อไปเนาะฝากพิษภัทรประกันใดจ้นขอโทษขออภัยน้ำออนพอแม่พี่น้องหลายๆแดดห่อนแห้งพี่น้องเลย โดยสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย